ที่ไหน ไหนตรงนี้ ใกล้ๆผมเลยก็ได้ ให้เห็นด้านหลังเลย พี่หน่อยโอ้ โอเคครับฮัลโหล ครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนคนไทย ที่รับชมทางเพจโตโต้ปิยรัฐจงเทพนะครับหวังว่าเสียง จะชัดเจนนะครับถ้าเสียงชัดเจนกรุณากดเลขหนึ่งให้ผมทราบด้วยครับผมตอนนี้แอดมินกำลัง ถ่ายทอด พื้นที่สถานการณ์บริเวณอบต.หรือองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่นะครับอยู่บริเวณใกล้เคียงกับวัดบางพลีใหญ่นะครับ อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ พี่น้องชัดเจนนะครับเสียงนะครับถ้าเสียงชัดเจนกดเลขหนึ่งให้ผมด้วยครับผมโอเคนะครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้นะครับมีบุคคลสวัสดีครับพี่ มีพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับเมื่อกี้พี่อี้ทักทายนะครับอี้แทนคุณนะครับพรรคประชาธิปัตย์นะครับทักทายพอดีพี่อี้มามอบของนะครับแล้วก็มีพี่น้องจากสสพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็มีพี่น้องจากสสพรรคเพื่อไทยนะครับพรรคไทยสร้างไทยนะครับมาร่วมนะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ผมนำทีม มีวอลันเทียประมาณสัก15นายนะครับมาร่วมกันสนับสนุน เจ้าหน้าที่ของอบต.นะครับเพื่อลำเลียง อาหารน้ำดื่มแล้วก็โดยเฉพาะเวชภัณฑ์รวมถึง ของอุปโภคต่างๆนะครับตอนนี้ถือว่ามีจำนวนมากแล้วนะครับเกินความจำเป็นด้วยซ้ำไปตอนนี้เราไม่สามารถกระจายของได้ทันตามที่ พี่น้องเอามาบริจาคนะครับฉะนั้นพี่น้องครับขออนุญาตนะครับถ้าพี่น้อง ต้องการบริจาคจริงๆนะครับรบกวนสำรวจหรือสอบถามไปที่ศูนย์อพยพทั้ง7ศูนย์เลยนะครับว่าศูนย์ใดบ้างขาดหรืออะไรนะครับเพราะว่าบางทีมันก็มากเกินไปเช่นตอนนี้อาหารสดเนี่ยไม่แนะนำนำมาบริจาคนะครับเนื่องจากอากาศร้อนแล้วก็ของก็จะเสียแล้วก็ เน่าเสียง่ายขึ้นนะครับแล้วไม่มีที่จัดเก็บไม่มีห้องเย็นไม่มีพื้นที่ในการเก็บของและสุดท้ายแล้วพอเสียปุ๊บคนเอาไปให้ต่อนึงก็ไม่รู้ว่ามันเสียพอคนกินก็ไม่รู้ว่ามันเสียพอกินไปก็มีอาการท้องเสียก็จะ เขาเรียกว่าซ้ำเติมสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้เข้าไปอีกนะครับฉะนั้น ขอให้พี่น้องประชาชนที่ตั้งใจดีนะครับก็อย่า พยายามอย่านำของที่มัน จะบูดหรือจะเน่าเสียง่ายนะฮะมาบริจาคนะครับของจำเป็นจริงๆตอนนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็นพวก เครื่องนุ่งห่มนะฮะพวกเสื้อผ้าแต่ว่าเท่าที่ดูตอนนี้ก็น่าจะสถานการณ์คลี่คลายมากแล้วผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน 2-3 วันก็น่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติฉะนั้นพี่น้องก็ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรมากนะครับตอนนี้มีหลายภาคส่วนเข้ามาสนับสนุนเยอะมากนะครับเท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะครับ ทั้งนักการเมืองฝ่ายหน่วยงานเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับก็วันนี้ก็เริ่มตื่นกันแล้วนะครับเมื่อวานนี้อาจจะยังภาวะพะวงนะจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับก็อาจจะขลุกขลักบ้างแต่วันนี้ผมสังเกตดูแล้วหน่วยงานทุกหน่วยงานก็ให้ความร่วมมือกันดีนะครับต้องให้เครดิตเขาหน่อยนะครับโดยเฉพาะทหารกองทัพบกนะครับเมื่อสักครู่นี้พอวีโวมาถึงก็นำนายทหารก็นำพลทหารจำนวนนับ10นายเข้ามาช่วยงานวีวอลันเทียนะครับฉะนั้นผมคิดว่าผมก็จะ น่าจะอีกสักพักหนึ่งคงจะถอนกำลังออกจากที่นี่แล้วเพราะว่ามันเพื่อเพิ่มช่องว่างทางสังคมที่เราเรียกว่า social distancing นะครับจากภาวะโควิดด้วยนะครับฉะนั้นผมเป็นห่วงน้องๆที่มาช่วยงานผมก็คงจะพาน้องๆกลับ ก่อนเพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ของรัฐมากันมากแล้วโดยเฉพาะทางปภ.แล้วก็ทาง เขาเรียกว่าอาสาสมัครหมู่บ้านนะครับแล้วก็มีทางกองทัพบกก็ส่งเจ้าหน้าที่ทหารมานะครับฉะนั้นเพิ่งจะมาถึงนะครับฉะนั้นก็ต้องขอแจ้งก่อนว่าเดี๋ยวยังไงวีวอลันเทียน่าจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของรัฐแล้วเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐซึ่งมากินเงินเดือนทุกคนมาเป็นอาสาสมัครแล้วก็เหนื่อยล้ากันมากแล้วตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับวันนี้เราก็ขอจะพักผ่อนแล้วก็จะคอยสนับสนุนถ้าเมื่อต้องการกำลังเพิ่มเติมนะครับก็ต้องเรียนพี่น้องให้ทราบ เท่านี้นะครับส่วนของข้าวของที่อย่างที่เรียนไปนะครับตอนนี้น้ำดื่มเยอะมากนะครับแล้วก็ แมสนี่เยอะเกินแล้วนะครับเยอะมากแล้วตอนนี้ผมเมื่อกี้ผมได้เข้าไปช่วยเจ้าหน้าที่เขาเช็คสต็อกของซึ่งมันเป็นพวกอุปกรณ์เวชภัณฑ์เป็นผ้าปิดจมูกแมสเจลล้างมือเนี่ยน่าจะประมาณสัก1รถบรรทุกได้แล้วนะฮะตอนนี้คือเยอะมากนะครับตอนนี้ก็เฉพาะจุดเดียวนะฮะเฉพาะจุด บางพลีใหญ่นะครับฉะนั้นพี่น้องประชาชนไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะครับพี่น้องประชาชนคนไทยตอนนี้ ช่วยเหลือกันดีมากนะครับแล้วก็โดยเฉพาะภาคส่วนประชาชนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณพี่น้องแทนผู้ประสบภัยเพลิงไหม้โรงงานอุตสาหกรรมครั้งนี้ด้วยนะครับก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ ตอนนี้ผมในฐานะ แกนนำวีวอลันเทียแล้วก็ในฐานะพี่น้องประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยนะครับก็ ขอรายงานเพียงเท่านี้ก่อนและถ้ามีอะไรคืบหน้าและมีอะไรที่ จะต้องนำเสนออีกนะครับผมจะนำเสนออีกโดยด่วนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
กดอะไร
ครับผม สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณถนนกิ่งแก้วนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้ประชาชนทั่วไปไม่สามารถที่จะ สัญจรได้นะฮะยกเว้นเฉพาะกรณีผู้ที่กำลังอพยพออกแล้วก็ผู้ที่กำลังเข้ามาช่วยเหลือเท่านั้นโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่หรือว่าทีมอาสาสมัครอย่างเช่นวีวอลันเทียนะครับซึ่งได้รับ หมาย มอบหมายจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายอบต.เทศบาลบางพลีใหญ่นะครับได้มอบหมายให้วีวอลันเทียช่วย เป็นผู้กระจัดกระจายของนะครับในส่วนของพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับตอนนี้ผมอยู่หน้าซอยกิ่งแก้ว 25 แล้วนะครับตอนนี้จะเห็นว่า การสัญจรตรงนี้ค่อนข้างที่จะ เงียบสงบแล้วก็ห้างร้านทั่วไปถูกปิดโดยปริยายนะครับ พี่น้องส่วนหนึ่งก็ต้องอพยพไปอยู่ใน7จุดอพยพนะครับซึ่งตอนนี้เราได้รับแจ้งว่ามีจุดอพยพจุดหนึ่งซึ่งตกหล่นจาก การทำ เขาเรียกว่าการบันทึกไว้ของเจ้าหน้าที่นะครับก็คือตกหล่นไปนะครับเรากำลังจะไปจุดนั้นนะครับซึ่งคาดว่าจะอีกไม่นานจะถึงนะครับจุดนั้นอยู่บริเวณสนามบินสุวรรณภูมินะครับจะเป็นลานจอดรถจะมีพี่น้องประชาชนจับจองพื้นที่บริเวณลานจอดรถแล้วก็พื้นที่ที่สามารถที่จะพักอาศัยได้ในบริเวณแถวนั้นของสุวรรณภูมินะครับเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวในช่วงที่กำลังมีคำสั่งอพยพอยู่นะครับตอนนี้เราอยู่ในรัศมีไม่ถึง1กิโลนะฮะไม่ถึง1กิโลและในณจุดที่โรงงานเกิดเหตุการณ์นั้นนะครับตอนนี้ ก็จะมีเฉพาะรถนำของเราคือคันด้านหน้าสีดำนั่นก็เป็นรถของขบวนของเรานะครับ ส่วนผมขับรถของ vivo อีกคันหนึ่งนะครับในการติดตามไปซึ่งท้ายกระบะของเราเนี่ยจะเต็มไปด้วยข้าวปลาอาหารแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับจำนวนมากนะครับ เรากำลังจะไปกระจายให้กับจุดที่ประชาชนทั่วไปไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับเพราะว่าก็เป็นจุดที่ใช้คำว่าหวงห้ามแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่ ไม่อนุญาตให้ประชาชนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าพื้นที่เนื่องจากว่า เกรงถึงความปลอดภัยนะครับ นะฮะตอนนี้เรากำลัง เข้าไปนะฮะจะเห็นว่ามีรถบรรทุกหลายคันวิ่งไปก็เพื่อจะไปต่างกระจัดกระจายของให้นะฮะ ตอนนี้มีเฉพาะรถของเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับส่วนใหญ่นะฮะที่วิ่งอยู่บนถนนเส้นนี้ตอนนี้ผมอยู่บนกิ่งแก้วนะครับถนนกิ่งแก้วนะครับซึ่ง คาดว่าก็น่าจะอยู่ไม่ไกลจากจุดที่เกิดเหตุการณ์นะครับก็คือกิ่งแก้ว21นะครับ จะเห็นว่าถนนจะดูโล่งมากนะครับจะมี เฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ เข้ามาแล้วก็จะมี ประชาชนส่วนหนึ่งกำลังอพยพก็มีนะครับเนี่ยนะฮะจะมีวินมอเตอร์ไซค์รับส่งนะครับอพยพคนออกไปนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะออกซ้ายนะฮะออกซ้ายเพื่อที่จะ เข้าไปในพื้นที่ซึ่ง คาดว่าจะเป็นพื้นที่ที่ ยังตกหล่นอยู่นะครับยังตกหล่นอยู่นะครับ ยังตกหล่นอยู่นะครับตกสำรวจแล้วกันนะครับตอนนี้ นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้ก็คือรถเข้าไปไม่ได้นะครับที่เห็นด่านตรงนี้เขาไม่ให้รถเข้าเขาให้ยูเทิร์นออกทุกคันเลยนะครับ เขาให้ยูเทิร์นออกทุกคันเลยนะฮะ นะครับเดี๋ยวยังไงถ้าถึงแล้วผม น่าจะรายงานให้ชมอีกพักหนึ่งนะครับอันนี้ผมให้ดูบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าบนถนนกิ่งแก้วตอนนี้เจ้าหน้าที่เองก็มีการปิด การเข้าถึงบริเวณที่จะ เกิดเหตุนะครับดังนั้นเราออกมาแล้วฮะตอนนี้เราออกมาจากจุด เขาเรียกว่าเรดโซนนะฮะ ที่เขาเดนเจอร์ไว้นะครับว่าเป็นเขตอันตรายนะครับ โอเคนะครับพี่น้องประชาชนจะได้เห็นภาพบรรยากาศเมื่อสักครู่แล้วบนถนนกิ่งแก้วนะครับผมขอ เรียนรายงานพี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงถ้าถึงจุดบริเวณที่เราจะนำไปของไปสมทบแล้วเนี่ยผมจะนำมารายงานให้ท่านได้ทราบอีกทีหนึ่งครับสำหรับวันนี้ก็สำหรับตอนนี้ก็ขออนุญาตปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับ ไม่ทราบว่าเริ่มเข้ามากันหรือยังฮะตอนนี้ คือก็ว่า นะครับอันนี้เป็นชุดที่นอนนะครับ เสียงชัดเจนไหมครับเสียงชัดเจนไหมครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณลานจอดรถของสนามบินสุวรรณภูมินะครับซึ่งด้านข้างๆนี้เป็นบริเวณสนามบินนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งคิดว่า น่าจะได้รับอนุญาตนะครับจากทาง เจ้าหน้าที่ของ AOT ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่อง สัมปทานในการจอดรถแห่งนี้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับ ก็จะมี เพื่อนๆนะครับสมาชิกวีวอลันเทีย นำกระจายของจากอบต.บางพลีใหญ่นะครับส่วนหนึ่งนะครับมายังจุดที่ตกสำรวจหรือจุดที่ไม่เป็นทางการนะครับเป็นจุดอพยพ โดยการรวมตัวของประชาชน นะครับ เกิดขึ้นเองนะครับเพราะเขาไม่รู้เขาจะไปไหนครับเขาก็เลยมาจอดรถกันอยู่บริเวณลานจอดรถตรงนี้นะครับแล้วก็ เอาเป็นที่พักที่อาศัยนะฮะบางคนจอดนอนนะฮะอย่างเงี้ยนะฮะ น่าสงสารมากน่าเห็นใจมากนะครับไม่รู้จะไปไหนฮะเข้าบ้านไม่ได้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับจะได้เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบว่ามันมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เรานำข้าวและอาหารมาให้นะครับโดยเฉพาะทีมสมาชิกวีวอลันเทีย ครับ นะครับนำอาหารกับข้าวมานะครับอยู่บริเวณลานจอดรถ ของสนามบินสุวรรณภูมินะครับซึ่งตอนนี้คาดว่าน่าจะมีพี่น้องประชาชนไม่ต่ำกว่า ที่เห็นนะฮะรถที่เห็นเนี่ยคือรถที่มา จะใช้ว่าอพยพก็ได้จะใช้ว่ามาหลบภัยชั่วคราวก็ได้นะครับจะใช้ว่ามา เข้าบ้านไม่ได้ก็ได้นะฮะตอนนี้เขาก็เลยมาจอดรถกันตรงนี้นะฮะ ตรงนี้คือบริเวณลานจอดรถของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็ค่อนข้างน่าเห็นอกเห็นใจฮะหลายคนเป็นมาเป็นครอบครัวเลยนะครับนะฮะมาเป็นครอบครัวเลยนะครับ เขาบอกว่าถามจากเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับที่ดูแลสถานที่อย่างนี้นะครับเขาบอกว่า ปกติแล้วเนี่ยช่วงเย็นจะเยอะอย่างเมื่อวานเนี่ยประมาณ 5-6 โมงเย็นเนี่ยคนเลิกงานพอดีไม่รู้จะไปไหนกลับบ้านไม่ได้ ก็จะเข้ามาที่นี่แล้วก็มาจอดรถแล้วก็เอารถนั่นแหละเป็นที่นอนนะครับ รถเป็นที่นอนนะครับเราก็เลย เอาอาหารกับน้ำดื่มมาให้นะฮะเดี๋ยว เตรียมนะครับเตรียมขอให้ทาง ขออนุญาตทาง AOT ซึ่งเขาเป็นผู้รับผิดชอบสัมปทานในพื้นที่ตรงนี้นะครับขออนุญาตเขาใช้เครื่องขยายเสียงนะครับเพื่อจะชี้แจงให้พี่น้องประชาชนที่มา พักอาศัยที่นี่นะครับได้มารับข้าวของเครื่องนุ่งห่มนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นของทาง แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะฮะเอา เกี่ยวกับที่นอนนะฮะที่นอน เป็นน่าจะเป็นฟูกเป็นหมอนนะครับเป็นหมอนเป็นที่นอนประมาณ300กว่าชุดมาสมทบนะครับ น้ำข้าวปลาที่เห็นอยู่หลังรถนี้นะครับก็มาจาก พี่น้องประชาชนบริจาคมาด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นวีวอลันเทียจัดหาจัดซื้อมานะฮะอันนี้จะเป็นรถของวีวอลันเทียนะครับ อันนี้คือปรากฏการณ์ที่พี่น้องจะได้เห็นว่า นะครับตอนนี้ ภาคส่วนของประชาชนพยายามจะช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับเพื่อให้ มันสามารถผ่านพ้นเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้นะครับจะเห็นพี่น้องประชาชนที่มานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะนี่คือส่วนหนึ่งนะครับ ที่เขา ใช้เป็นที่พักอาศัยชั่วคราวในช่วงที่ยังกลับบ้านไม่ได้นะครับ พี่น้องจะเห็นว่า ตลอดแนวของถนนเส้นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นจุดที่ ต้องจอดรถกันอย่างนี้เลยครับตลอดริมสองฝั่งข้างทางนะฮะก็อยู่กันเป็น ครอบครัวนะครับเป็นชุมชนไปแล้วนะครับนี่พี่น้องจะเห็นนะครับ เห็นไหมฮะนี่คือตกสำรวจไปนะครับดูดิฮะนี่ฮะตลอดสองข้างทางจะเห็นนะฮะนี่เลย รถที่จอดนี่ใช่หมดเลยนะครับผม นะครับนี่ยังไม่เยอะนะครับถ้าเกิดว่าจะเยอะก็คือช่วง นี่ฮะ นี่ฮะ ก็คือช่วงตกเย็นนะคนเลิกงาน นะครับคนเลิกงานเขาก็จะมา
มีใครที่มีโทรศัพท์สามารถเสียบสาย 3.5 เข้าเครื่องได้บ้างไหมครับ
รวมกันที่นี่ นะฮะ นะครับ
ที่สามารถเสียบสายหูฟังเข้าเครื่องได้ รบกวนมาที่M1ด้วยครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ พาไป สัมภาษณ์แล้วก็พาไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนในส่วนที่ ตกหล่นอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวลองคุยดูก็ได้ครับแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับผมต้นนะครับ คุณแม่มาจากกิ่งแก้วใช่ไหมครับ ซอย21ที่เกิดเหตุใช่ไหมครับตอนนี้แล้วตอนนี้มีหน่วยงานรัฐเข้ามาหรือยัง แบบว่ามาช่วยหาที่หลับที่นอนอะไรยังไม่มีใช่ไหม อ๋อโอเค แล้วคืนนี้เขายังให้นอนที่นี่ต่อใช่ไหมฮะ
ถ้าเข้าไม่ได้ก็จะนอน
เมื่อคืนนอนนี่ป่ะฮะ
เมื่อคืนผมไปนอนอยู่เคหะ
อ๋อ อ๋อแล้วนี่จะนอนนี่ก่อนใช่ไหมครับ คือตรงนี้ผม แนวร่วมธรรมศาสตร์เขาฝาก ผ้าห่มนะครับผ้าห่มที่นอนมาให้ เดี๋ยวที่นอนแล้วผ้าห่มมาให้แล้วก็จะมีข้าวตอนนี้กินข้าวกันหรือยังครับ มีข้าวเพิ่มมานะฮะแล้วก็มีอาหารเครื่องดื่มพวกแปรงสีฟันมีหมดเลยนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมเอาให้แล้วไฟฟ้าใช้ยังไงครับเนี่ย ไม่มี
จะนอนท้ายรถ
อ๋อนอนท้ายรถใช่ไหมครับ อ๋อโอเคโอเค ตอนเย็นคนถึงจะเยอะใช่ไหมครับบอกตอนเย็นเนี่ยคนเยอะมาก นะครับ สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับตอนนี้นะครับเราอยู่บริเวณ ลานจอดรถของสนามบินสุวรรณภูมินะครับเสียงผมชัดเจนไหมครับ เสียงผมชัดเจนนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จุดจอดรถสนามบินสุวรรณภูมิเห็นไหมครับนี่คือจุดที่ตกสำรวจนะครับไม่มีหน่วยงานภาครัฐเข้ามานะครับหน่วยงานนี้ไม่มีนะครับที่นี่นะครับพวกเขามารวมตัวกันเองนะครับเพราะว่าไม่รู้จะไปไหนเข้าบ้านก็ไม่ได้ นะครับเข้าบ้านตัวเองไม่ได้ครับต้องมาอาศัยลานจอดรถจอดรถนอนจอดรถกินกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับเป็นกลุ่มเป็นคณะนะครับเป็นหมู่บ้านนะครับกลายเป็นจุดอพยพหลักอีกจุดหนึ่งนะครับที่ตกสำรวจนะครับโชคดีที่ทางวีวอลันเทียมาขับรถกระจายสิ่งของไปจุดต่างๆจึงได้พบเข้า จึงได้ทราบว่าโอ้โหที่นี่ยังตกสำรวจอยู่นะครับ แต่ตอนนี้วีวอลันเทียนำอาหารข้าวปลาของแจกต่างๆรวมถึงแนวร่วมธรรมศาสตร์
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณลานจอดรถของสนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้นะครับถ้าพี่น้องได้ยินเสียงของผมอยู่ในขณะนี้นะครับผมขอเรียนพี่น้องแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับว่าเรานำอาหารน้ำดื่มของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นรวมถึงที่นอนนะครับทั้งส่วนของจากอบต.บางพลีใหญ่นะครับจากพี่น้องประชาชนบริจาคมาให้และอีกส่วนหนึ่งมาจากแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับนำมาให้พี่น้องสามารถมารับแล้วก็นำไปเก็บรักษารวมถึง อาหารและน้ำดื่มสามารถนำไปรับประทานได้เลยนะครับถ้าได้ยินเสียงนี้นะครับฝากแจ้งประชาสัมพันธ์พี่น้องให้ทราบด้วยครับขอบคุณครับ
นะฮะเห็นไหมฮะนั่นคือเสียงประกาศจากรถ V Volunteer ของเรานะครับจากรถ Vivo เห็นไหมเขาก็ไปนอนกันในรถอย่างนี้ฮะพี่น้องครับดูดิฮะอย่างนี้เลยครับดูดิฮะน่าสงสารมากน่าเห็นใจมากนะครับไม่มีพื้นที่เพียงพอ สำหรับการอพยพนะครับเขาต้อง ใช้วิธีการนะครับมาอาศัยลานจอดรถของ หน่วยงานนะครับของสนามบินสุวรรณภูมินะครับซึ่งก็ขอขอบคุณหน่วยงาน AOT นะครับซึ่งเป็นเอกชนสัมปทานพื้นที่ลานจอดรถแห่งนี้นะครับอนุญาตให้ใช้นะครับแล้วก็ ให้เราได้นำสิ่งของมามอบด้วยนะครับนี่คือความน่าเห็นอกเห็นใจพี่น้องประชาชนครับนี่คือสิ่งที่ประชาชนเท่านั้นจะช่วยกันได้นะครับรอหวังความหวังจากภาครัฐไม่มีฮะมีไปถ่ายรูป 2-3 ช็อตแล้วก็กลับ นะครับไม่มีมาอย่างนี้มาสำรวจดูดิว่ามันประชาชนเนี่ยตกสำรวจอยู่ตรงไหนบ้างเขาไปรวมกลุ่มกันอยู่ตรงไหนเนี่ยรถบรรทุกนั้นก็ใช่นะฮะพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะฮะนั่นนะเขาไม่รู้จะไปไหนอะครับเขาเป็นครอบครัวเขาก็อาศัยรถของเขานั่นนะฮะเป็นบ้านนะครับ เห็นไหมครับน่าเห็นอกเห็นใจมากนะครับพี่น้องประชาชนครับนี่ ตอนถ้าเราไม่ประกาศเนี่ยเราจะไม่เห็นประชาชนเลยนะพอเราประกาศเท่านั้นแหละโอ้โหเขามายืนต่อแถวกันเดี๋ยวผมเอาภาพนิ่งให้ดูนะครับลงไปในคอมเมนต์ให้ดูนะครับว่าคนเนี่ย กระจัดกระจายกันอยู่ตามจุดต่างๆโดยเฉพาะทางสวนสาธารณะ นะครับนี่ฮะมันยังไม่มีหน่วยงานรัฐมานะฮะเนี่ย vivo เป็นหน่วยงานแรกนะครับที่มานะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับนี่ยังไม่เลิกงานนะเขาบอกว่าถ้า เลิกงานช่วงเวลาเลิกงานเนี่ยนะ วันนี้ท่านถ้ายังไม่เปิดถนนให้เข้าบ้านได้เนี่ย คนจะเยอะกว่านี้อีกเพราะเมื่อวานเนี่ย
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณลานจอดรถของสนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้นะครับถ้าพี่น้องได้ยินเสียงของผมอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมขอเรียนพี่น้องแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับว่าเรานำอาหารน้ำดื่มของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นรวมถึงที่นอนนะครับทั้งส่วนของจากอบต.บางพลีใหญ่นะครับจากพี่น้องประชาชนบริจาคมาให้และอีกส่วนหนึ่งมาจากแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับนำมาให้พี่น้องสามารถมารับแล้วก็นำไปเก็บรักษารวมถึง อาหารและน้ำดื่มสามารถนำไปรับประทานได้เลยนะครับถ้าได้ยินเสียงนี้นะครับฝากแจ้งประชาสัมพันธ์พี่น้องให้ทราบด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผม นะฮะ นี่คือ เขาก็จะเข้ามาพักกันที่นี่นะครับเนี่ยจะเห็นว่าจะเดินทยอยเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นะจะเข้ามาพักอาศัยที่ลานจอดรถแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะ ใช้เป็นที่หลับที่นอนนะครับเนื่องจากว่า สถานที่นะครับไม่เพียงพอ
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณลานจอดรถของสนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้นะครับถ้าพี่น้องได้ยินเสียงของผมอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมขอเรียนพี่น้องแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับว่าเรานำอาหารน้ำดื่มของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นรวมถึงที่นอนนะครับทั้งส่วนของจากอบต.บางพลีใหญ่นะครับจากพี่น้องประชาชนบริจาคมาให้และอีกส่วนหนึ่งมาจากแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับนำมาให้พี่น้องสามารถมารับแล้วก็นำไปเก็บรักษารวมถึง
ดี
อาหารและน้ำดื่มสามารถนำไปรับประทานได้เลยนะครับถ้าได้ยินเสียงนี้นะครับฝากแจ้งประชาสัมพันธ์พี่น้องให้ทราบด้วยครับขอบคุณครับ
นะครับ เราก็จะเปิดสัญญาณไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้คนที่ยังตกหล่นและยังเพิ่งได้ยินเสียงเห็นไหมจะเดินเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องจะเห็นนะเขาจะเดินเข้ามาเรื่อยๆนะฮะเพราะว่า บางคนเพิ่งได้ยิน
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณลานจอดรถของสนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้นะครับถ้าพี่น้องได้ยินเสียงของผมอยู่ในขณะนี้นะครับผมขอเรียนพี่น้องแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับว่าเรา
นะฮะ เพราะลานจอดรถมันกว้างมาก นะครับกว้างมากนะครับลานจอดรถที่นี่ เห็นไหมฮะ จะเห็นพี่น้องเยอะมาก
นำอาหารน้ำดื่มของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นรวมถึงที่นอนนะครับทั้งส่วนของจากอบต.บางพลีใหญ่นะครับจากพี่น้องประชาชนบริจาคมาให้และอีกส่วนหนึ่งมาจาก
เห็นไหมครับไม่ใช่น้อยๆเลยนะฮะ เห็นไหมครับ ไม่ใช่น้อยๆเลยประชาชนที่นี่นะครับ
แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับนำมาให้พี่น้องสามารถมารับแล้วก็นำไปเก็บรักษารวมถึง
นี่น่าจะหลักร้อยได้นะฮะ ดูสิครับ ดูนะเดินมาเรื่อยๆฮะเห็นไหมฮะ เขาต้องมาจอดรถนอนตากแดดกันเลยนะครับไม่มีที่อยู่นะฮะ
อาหาร และน้ำดื่มสามารถนำ ไปรับประทานได้ เลยนะครับถ้าได้ยินเสียงนี้นะครับฝากแจ้งประชาสัมพันธ์พี่น้องให้ทราบด้วยครับขอบคุณครับ
ดูดิฮะ ดูดิครับนี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับน่าจะหลักหลายร้อยคนได้นะฮะเฉพาะนี่กลางวันยังไม่ถึงเวลาเลิกงานนะฮะถ้าเป็นเวลาเลิกงานเนี่ยเขาบอกว่าจะมาอีกหลายเท่าตัวเพราะว่าเขามีที่จอดรถแล้วก็เขาสามารถใช้รถของเขาเนี่ย เป็นที่นอนได้นะครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณลานจอดรถของสนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้นะครับถ้าพี่น้องได้ยินเสียงของผมอยู่ในขณะนี้นะครับ
เป็นที่นอนได้นะครับ นะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมที่เดินมาน่ะเดินมาแต่ละคนน่ะคือเขาได้ยินเสียงประกาศนะครับเขาถึงเดินเข้ามา
ผมขอเรียนพี่น้องแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับว่าเรานำอาหารน้ำดื่มของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นรวมถึงที่นอนนะครับทั้งส่วนของจากอบต.บางพลีใหญ่นะครับจากพี่น้องประชาชนบริจาคมาให้และอีกส่วนหนึ่งมาจากแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับนำมาให้พี่น้องสามารถมารับแล้วก็นำไปเก็บรักษารวมถึง
นะครับ
อาหาร
ผมไม่รู้ว่ามารอบนี้ผมจะโดนพรบชุมนุมอีกหรือเปล่าหรือพรกฉุกเฉินอีกหรือเปล่านะเพราะปกติถ้ามาทำกิจกรรมอะไรลักษณะเนี้ยผมต้องโดนจับทุกครั้งเลยนะแต่รอบนี้ยังไม่เห็นนะไม่รู้จะมาจับผมอีกหรือเปล่า
และน้ำดื่มสามารถนำ ไปรับประทานได้ เลยนะครับถ้าได้ยินเสียงนี้นะครับฝากแจ้งประชาสัมพันธ์พี่น้องให้ทราบด้วยครับขอบคุณครับ
นะครับ เห็นไหมครับตอนแรกไม่มีคนนะเพราะว่าต่างคนก็ต่างอยู่นะเขาก็อยู่ของเขารถของเขาเราก็ไม่รู้อ่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณลานจอดรถของสนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้นะครับถ้าพี่น้องได้ยินเสียงของผมอยู่ในขณะนี้นะครับผมขอเรียนพี่น้องแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับว่าเรา
พอเราประกาศนะครับ เห็นไหมฮะมาเรื่อยๆเลยดิฮะดูดิฮะ มาเรื่อยๆเลยครับ
นำอาหารน้ำดื่มของอุปโภคบริโภคที่จำเป็น
เห็นไหมครับ มาเรื่อยๆเลยครับ
รวมถึงที่นอนนะครับทั้งส่วนของ
นี่ยังเดินมาไกลนู่นนะไกลๆนู่นก็มาครับนู่นอ่ะไกลๆนู่นฮะนู่นอ่ะ
จากอบต. บางพลีใหญ่นะครับจากพี่น้องประชาชนบริจาคมาให้และอีกส่วนหนึ่งมาจากแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับนำมาให้พี่น้องสามารถมารับแล้วก็นำไปเก็บรักษารวมถึง
นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือการทำงานที่ล้มเหลวของรัฐบาลนะครับ
อาหาร และน้ำดื่มสามารถนำ ไปรับประทานได้
นี่คือความล้มเหลวของรัฐบาล
เลยนะครับถ้าได้ยินเสียงนี้นะครับฝากแจ้งประชาสัมพันธ์พี่น้องให้ทราบด้วยครับขอบคุณครับ
นะครับ นู่นฮะมาไกลๆก็มาฮะกำลังเดินมาแล้วทีละคนสองคนนะฮะ นะครับนี่ฮะ มาเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วเหมือนฝนจะตก
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณลานจอดรถของสนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้นะครับถ้าพี่น้องได้ยินเสียงของผมอยู่ในขณะนี้นะครับผมขอเรียนพี่น้องแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับว่าเรานำอาหารน้ำดื่มของอุปโภคบริโภคที่จำเป็น
นะฮะ มาเรื่อยๆนะครับนี่มาเรื่อยๆเลยครับเห็นไหมฮะ
ที่นอนนะครับทั้งส่วนของจากอบต.
เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ
บางพลีใหญ่นะครับจากพี่น้องประชาชนบริจาคมาให้และอีกส่วนหนึ่งมาจาก
ดูสิครับเนี่ยเดินมาเรื่อยๆเห็นไหมฮะ เนี่ยรถที่จอดอยู่ที่เห็นทุกคันเนี่ยนะฮะคือรถผู้อพยพหมดเลยนะ
แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับนำมาให้พี่น้องสามารถมารับแล้วก็นำไปเก็บรักษารวมถึง
ครับ นะฮะดูไกลๆนนมาเดินมานะฮะ
อาหาร และน้ำดื่มสามารถนำ
ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ
ไปรับประทานได้
เนี่ยนะฮะเดินมาเนี่ย
เลยนะครับถ้าได้ยินเสียงนี้นะครับฝากแจ้งประชาสัมพันธ์พี่น้องให้ทราบด้วยครับขอบคุณครับ
ฮะ มาเรื่อยๆ เนี่ยพี่เขาเดินมาละเนี่ยเห็นไหมฮะ นะฮะ ของบริจาคมาจากแนวร่วมธรรมศาสตร์ส่วนหนึ่งนะครับพวกที่นอนนะครับของ คุณแซมฟินิกก็มาร่วมด้วยนะครับวันนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณลานจอดรถของสนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้นะครับถ้าพี่น้องได้ยินเสียงของผมอยู่ในขณะนี้นะครับผมขอเรียนพี่น้องแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับว่าเรานำอาหารน้ำดื่มของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นรวมถึงที่นอนนะครับทั้งส่วนของจากอบต.
นะครับ จุดนี้เป็นจุดตกสำรวจนะครับ
บางพลีใหญ่นะครับจากพี่น้องประชาชนบริจาคมาให้และอีกส่วนหนึ่งมาจากแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับนำมาให้พี่น้องสามารถมารับแล้วก็นำไปเก็บรักษารวมถึง อาหารและน้ำดื่มสามารถนำไปรับประทานได้เลยนะครับถ้าได้ยินเสียงนี้นะครับฝากแจ้งประชาสัมพันธ์พี่น้องให้ทราบด้วยครับขอบคุณครับ
นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เนี่ย พี่น้องยังเดินมาเรื่อยๆเห็นไหมฮะ คือยังเดินมาเรื่อยๆนะครับ ยังเดินมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ นะครับ นะครับแต่ว่าเราก็ขอความร่วมมือ
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณลานจอดรถของสนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้นะครับถ้าพี่น้องได้ยินเสียงของผมอยู่ในขณะนี้นะครับผมขอเรียนพี่น้องแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับว่าเรานำอาหารน้ำดื่มของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นรวมถึงที่นอนนะครับทั้งส่วนของจากอบต.บางพลีใหญ่นะครับจากพี่น้องประชาชนบริจาคมาให้และอีกส่วนหนึ่งมาจากแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับนำมาให้พี่น้องสามารถมารับแล้วก็นำไปเก็บรักษารวมถึง
เว้นระยะห่างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศ นะครับ กัปตั นเดี๋ยวปิดเสียงแป๊บนึงก่อนเพราะว่า อธิบายกันไม่รู้เรื่อง
อาหารและน้ำดื่มสามารถนำไปรับประทานได้เลยนะครับถ้าได้ยินเสียงนี้นะครับฝากแจ้งประชาสัมพันธ์พี่น้องให้ทราบด้วยครับขอบคุณครับ
นะครับนี่นะครับของทีมงานวีวอลันเทียนะครับ ร่วมกับแนวร่วมธรรมศาสตร์ส่วนหนึ่งนะครับมาช่วยกันกระจายของบริเวณลานจอดรถสนามบินสุวรรณภูมินะครับเรามีเครื่องฉีดพ่นแอลกอฮอล์นะครับแบบพิเศษนะครับตอนนี้สามารถฉีดพ่นได้นะครับสำหรับให้พี่น้องได้เว้นระยะห่างด้วยนะครับ เห็นไหมครับผมเรามีระบบการจัดการของเรานะครับนี่นะฮะพี่น้องจะฉีดให้เลยครับเนี่ยเครื่องฉีดให้นะครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ ใช่ครับผมโตโต้ครับพี่สวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่มาอยู่ที่นี่นานจังครับ มาเมื่อวานเหรอ เมื่อวานเขานอนกันที่นี่เหรอฮะ อ๋อโอเคคืนนี้นอนอีกคืนนึง ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะ เห็นไหมพี่น้องยังจำผมได้อยู่นะครับบอกคุณโตโต้แหละครับเขาดีใจมากนะครับที่ vivo มาช่วยเขานะครับนี่คือความล้มเหลวของรัฐบาลนะครับดูดิครับปล่อยประชาชนมาอยู่กันบริเวณลานจอดรถเป็นทิ้งๆขว้างๆแล้วก็ไม่มีสิ่งของอำนวยความสะดวกอะไรเลยไฟฟ้าน้ำประปาไม่มีนะครับที่นี่นะครับ ไม่มีเลยนะครับตอนนี้เขาต้องอยู่ร้อนๆบนรถนะครับแล้วก็รอให้แดดร่มลมตกค่อยออกมากันนะครับ ก็เอาเป็นว่าเท่าที่พี่น้องเห็นตอนนี้ก็เดือดร้อนกันทุกฝ่ายนะครับ เอาเป็นว่าผมพาชมบรรยากาศเพียงเท่านี้ก่อนเนี่ยนะฮะไม่ใช่น้อยนะเนี่ยตั้งแต่ผมแจกมาเนี่ยน่าจะประมาณเกือบ200คนได้แล้วนะครับนี่ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะมากันนะฮะปกติเลิกงานแล้วเขาเข้าบ้านไม่ได้เขาก็จะมารวมกันที่นี่นะครับเอาเป็นว่าผมขอเรียนนำเสนอพี่น้องตรงนี้ก่อนนะครับสามารถไปใช้รถห้องน้ำได้ตอนนี้ที่ถามกันก็คือปั๊มน้ำมันฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็สามารถเข้าได้นะครับที่พี่น้องก็จะใช้ห้องน้ำฝั่งตรงข้ามเป็นที่อาบน้ำแปรงฟันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับพี่น้องที่ติดตามนะครับเดี๋ยวผมมีอะไรดีๆจะมานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ